ดูเหมือนว่าเส้นพลังลมปราณของร่างกายนี้จะแห้งเหือดไปหมดแล้ว ข้าต้องไปพบหยางอิง เพื่อให้มันช่วยเปิดเส้น เพราะว่าตอนนี้ข้ายังทำเองไม่ได้ ส่วนเรื่องการฟื้นพลังของข้านั้นนะไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าไปได้ดี ใช้เวลาไม่นานข้าคงฟื้นพลังกลับมาเท่าเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุค่ะ มีอะไรให้ลู่เหยาช่วย บอกลู่เหยาได้เลยนะคะ หญิงคนนี้คือพนักงานต้อนรับสมาคมเล่นแร่แปรธาตุสาขาเทียนสุย ลู่เหยา นี่สาวน้อย ข้ากำลังมองหาหยางอิงอยู่ เจ้านั่นอยู่ที่นี่หรือเปล่า เอ๊ะ หยางอิงเหรอ หยางอิงที่ท่านหมายถึงนี่ หมายถึงประธานคนเก่าของสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุเหรอคะ เอ๋ อดีตประธาน แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอย่างนั้นสินะ คือว่านะคะ ท่านหยางอิงน่ะ ออกจากการเป็นประธานของที่นี่ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้วแล้วค่ะ ฮะ แย่แล้วสิ ข้าอุตส่าห์อยากให้เจ้านั่น ช่วยปรุงยาเปิดเส้นลมปราณให้หน่อยแท้ๆ แต่เจ้านั่นดันมาหายหัวไปได้ซะนี่ เฮ้ย นี่เราคงจะไม่มีทางเลือก นอกจากเปิดเส้นลมปราณด้วยตัวเองอย่างนั้นสินะ ข้า กูเฟยหยางผู้นี้ได้รับการยกย่องในทวีปวูตัน ว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่เชี่ยวชาญทั้งวิทยายุทธและการเล่นแร่แปรธาตุ ไม่เพียงแต่จะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับจักรพรรดิขั้นที่ 9 แต่ยังเป็นหนึ่งใน 7 ผู้อาวุโสแห่งสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุอีกด้วย แถมศิลปะการต่อสู้ของข้าก็อยู่บนจุดสูงสุดของขอบเขตสวรรค์ขั้นที่ 9 ด้วยเช่นนี้ถือเป็นเทพยุทธอันดับต้นๆของโลกใบนี้ ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่ลูกศิษย์ของข้าก็ยังเป็นที่นับหน้าถือตาในทวีปเทียนวูแห่งนี้ แล้วสวรรค์เล่นตลกอะไรกับข้าอยู่เนี่ย พลังของข้าในตอนนี้ มีไม่ถึงเศษเสี้ยวของข้าเมื่อก่อน แถมยังต้องมานั่งแก้เส้นลมปราณที่อุดตันนี้อีก สวรรค์กลั่นแกล้งข้าชัดๆ มีหนำซ้ำร่างกายนี้นะอายุครบ 15 ปีแล้ว ใกล้ผ่านช่วงเวลาทองคำของการฝึกฝนแล้วด้วย หากไม่รับเปิดเส้นลมปราณโดยเร็วที่สุด คงฟื้นความแข็งแกร่งได้ช้าแน่นอน เฮ้ย นี่ ข้าจะเขียนใบสั่งยาให้เจ้า ลองดูให้ข้าหน่อยนะ ว่าหามาให้ข้าได้หรือไม่ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ในตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเปิดลมปราณก่อน ได้ค่ะ ได้โปรดรอสักครู่นะคะ นี่ ลู่เหยา เจ้ากำลังคุยกับใครงั้นเหรอ เร็วเข้า ท่านเลี้ยงนะกำลังเรียกหาตัวเจ้าอยู่ สมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุเทียนสุย นักเล่นแร่แปรธาตุเจียหลง คือว่าท่านเจียหลง นายน้อยท่านนี้น่ะ ให้ข้าหาวัสดุบางอย่าง หากข้าเสร็จธุระแล้ว ข้าจะรีบไปหาท่านเหลียง โดยเร็วที่สุดค่ะ เฮ้ย ไหน เอาใบสั่งยามาให้ข้าดูหน่อยสิ เจ้านี่ นักเล่นแร่แปรธาตุระดับหนึ่ง อย่างนั้นเหรอ แต่ว่ามันทำบ้าอะไรของมันวะนั่น เฮ้ย ไร้สาระสิ้นดี ฮึโยนทิ้งแม่งเลย เอ๊ะ ท่านเจียหลง เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย แก ในชีวิตก่อนหน้านี้ ใบสั่งยาของข้านะมีค่าดังทองคำ เม็ดยามิอาจประเมินค่าได้ แต่ไอ้โง่นี่ เป็นแค่นักเล่นแร่แปรธาตุระดับที่หนึ่ง กล้าดียังไงมาโยนใบสั่งยาของข้า ดังเศษกระดาษวะ นี่ เจ้านะ รีบไปหาท่านเลี้ยงเดี๋ยวนี้ อย่าให้ท่านเลี้ยงต้องรออีก ข้าทราบแล้วเจ้าค่ะ อีงัดหน้าแม่ง เฮ้ส่วนเจ้านะ ที่นี่นะ ไม่ใช่สถานที่สำหรับเด็ก เช่นเจ้า ไสหัวไปซะ นี่ แกนะ ชื่อเจียหลงสินะ ไม่ใช่ว่าแก เพิ่งจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเมื่อ7 วันก่อนไม่ใช่หรือไงฮึก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละ ข้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับเริ่มต้น เมื่อ5 วันก่อน เจ้าเองก็รู้นี่ว่าข้าเป็นใคร วันหลังเติมคำว่าท่านนำหน้าด้วยลงไปซะ <laughs> นี่ เจ้าน่ะ เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับหนึ่ง จริงๆอย่างนั้นเหรอ เอ๋เจ้าหมายความว่ายังไงก็นิ้วทั้งห้าของเจ้าน่ะ มันเป็นสีเทาและเริ่มลอกแล้วด้วย ข้าเดาว่าเจ้าคงจะสัมผัสกับหินลมนรกเมื่อไม่นานมานี้ ส่วนจุดประสงค์ก็คงไม่พ้น เพิ่มขีดจำกัดความสามารถให้กับตัวเอง ก่อนประเมินชั่วขณะยังไงล่ะ และยิ่งไปกว่านั้น ตัวของเจ้ายังส่งกลิ่นด้วยไม้เปลวเพลิงโลหิตมาจางๆอีกด้วย เจ้าคงใช้มันลดผลข้างเคียงของหินลมนรกลง ข้าพูดถูกใช่หรือเปล่า เอ๋ เดาแม่นขนาดนี้ มันเป็นหมอดูหรือยังไงวะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง เจ้านะ ยังมีกลิ่นของกำมะถันพยัคฆ์ติดตัวอยู่ด้วย ถ้าให้ข้าเดานะ โจทย์หลักของการสอบประเมินก็คือ การสร้างอาวุธเล้มลับ ที่มีกำมะถันพยัคฆ์เป็นวัตถุดิบหลักใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ไอ้เจ้านี่เขาเป็นใครกันแน่ พูดจาไร้สาระเจ้านะ นี่ ช่างน่าเศร้านะ เจ้าคงไม่ได้ตระหนักเลยว่าเจ้ามีความรู้เกี่ยวกับมันเพียงน้อยนิด ผลกระทบของกล้วยไม้เพลิงโลหิตนะ รุนแรงไม่ด้อยไปกว่าหินลมนรกเลยนะ ข้าแน่ใจอย่างยิ่งว่าเจ้านะจะรู้สึกเจ็บปวดมากตรงจุดที่เจ้าฝังเข็ม ทั้งตรงหน้าผากคอและหลัง ตอนทุกเที่ยงวัน ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ยิ่งพูด ยิ่งถูกเลย เฮ้ย น่าเสียดายนะ คนมีความสามารถเช่นเจ้า หากว่าต้องการจะรักษาชีวิตเอาไว้แล้ว คงจะมีเพียงการตัดมือขวาออก และทำลายตันเทียนเท่านั้นถึงจะรักษาชีวิตเจ้าเอาไว้ได้ นี่แก หยุดพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นสักทีจะได้ไหม อ๋อ ได้สิ งั้นลืมมันไปซะเถอะ ข้าก็ว่าจะสอนวิธีแก้ให้เจ้าสักหน่อยแต่หากเจ้าไม่ต้องการ ก็ช่างมันเถอะ เอ๊ะหยุดก่อนวิธีอย่างนั้นเหรออย่าเพิ่งไปได้โปรดบอกวิธีแก้ไขให้ข้าด้วย เอ๊ะ ไอ้เจ้านี่ ไอ้เวรเอ้ย ถ้าข้าเป็นกูเฟยหยางเมื่อก่อนนะ แก โดนข้าแน่ บังอาจมาจับตัวข้าได้ซะนี่ เอ๋ ออร่าหน้าขนลุกขนาดนี้ นี่เขา เป็นเพียงไอ้เด็กน้อยจริงๆอย่างนั้นเหรอ ขาสั่นไปหมดแล้วข้า คือว่าข้ามีตาหามีแววไม่ข้าขอร้องได้โปรดเจ้าช่วยบอกวิธีข้าด้วยเถอะ เอ๋ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ข้าไม่เคยเห็นท่านเจียหลงเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ว่าแต่ว่าอีกคนน่ะเป็นใครกันแน่ ยังดูหนุ่มอยู่เลยแท้ๆนี่เจ้า ก่อนจะคุยเรื่องอื่นกันนะ เจ้าพอจะเห็น ใบสั่งยาของข้าบ้างหรือเปล่า เอ๋ นี่ขอรับนี่ใบสั่งยาของท่านขอรับ เฮ้ยนั่นพวกเรา ท่านเจียหลง เป็นอะไรไปนั่น ฮะ ใบสั่งยาอย่างนั้นเหรอ นี่ ดูซะ ดูสิ่งที่จักรพรรดิเขาทำกันครับผม พอทำเสร็จแล้ว เขาก็บี้บี้บี้ขยำแล้วก็โยนมันให้กับเจียหลง เอานี่ เจ้านะ เอา10ชุด ทุกรายการ เกินได้ แต่ห้ามขาด ถ้าแกหาได้แล้ว ค่อยมาหาข้าที่โรงเรียนเจียหลางจำใส่กะลาหัวของแกซะด้วย ไอ้ทิศเอ๋นี่ ชื่อของข้านะ คือหลี่หยุนเซียว เจ้านะสำนึกไว้ซะ ว่าคนอื่นรู้สึกเช่นไร หากเจ้าอยากได้ความเคารพจากใคร เจ้าต้องให้เขาก่อน ตอนนี้ข้านะเพียงแค่สั่งสอนเจ้า เท่านั้นเองนะ หากข้าโมโหขึ้นมาจริงๆ ขนาดตัวข้ายังกลัวตัวเองเลย <laughs> นี่เจียหลง หากว่าเจ้าอยากได้ความเคารพจากผู้อื่นแล้วก็ เจ้านะ จะต้องหัดให้ผู้อื่นสักก่อน บ้านะ ไอ้เจ้าเด็กนี่ หลังสีน่ากลัวซะจริงๆออร่าน่ากลัวขนาดนี้ ไอ้เจ้าเด็กนี่ มันใช่เด็กจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ?